สองสาม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเกษตรแทรคเตอร์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่บริษัทเกษตรแทรคเตอร์นะครับ บริษัทเกษตรแทรคเตอร์อยู่อยุธยานะครับ วันนี้จะมารีวิวรถไถฟอร์ด หกพันหกร้อย นะครับ คันนี้เป็นรถตามสภาพเอามาทำสีใหม่นะครับ คือช่วงนี้เราก็พยายามเอารถที่อยู่ในร้านมาทำสีนะครับ คือสภาพในร้านก็รถก็สวยๆนะครับ แต่ที่เรามาทำสีใหม่เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าง คือเอามาทำสีใหม่เนี่ย มันก็จะทำให้ประโยชน์กับลูกค้ามากกว่านะครับ ถ้าใครต้องการทำสี ว่ารถคันนี้ก็จะราคาไม่แพงนะครับ เมื่อเรามาทำสีทำอะไรเราไม่ได้คิดค่าตรงนั้นเท่าไหร่นะครับ ก็จะทำให้ราคาตัวรถเมื่อทำสีเสร็จแล้วเนี่ย ราคาไม่แพงนะครับ คือสนใจก็ทักมาได้นะครับ คันนี้ก็อยู่ประมาณ สามแสน กว่าๆนะครับ ก็อ่านคอมเมนต์ดูข้างล่างได้นะครับว่าเอ่อราคายังไงนะครับ อันนี้ทำสีใหม่นะครับ มีบังโคลนหลังคาเรียบร้อยนะครับ คือราคาตัวรถก็จะอยู่ที่ราคา สามแสนห้าหมื่น นะครับ ถ้าเอาล้อตามสภาพนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเพิ่ม คือใส่ล้อใหม่ยางใหม่อย่างเงี้ยก็เพิ่มอีก สามหมื่น นะครับ ก็จะตกที่ราคา สามแสนแปดหมื่น นะครับ ตัวนี้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ เรียกว่า ไม่ เอายางใหม่ ล้อใหม่ เอาตามสภาพเลย คือล้อเปลี่ยนเป็นล้อบาง ล้อหน้าก็ล้อตามสภาพนะครับ ขอบ สิบหก ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา สามแสนห้าหมื่น นะครับ ทำสีพร้อมแล้ว นะครับ ใส่บังโคลนหลังคาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ดีนะครับ ไม่มีรั่วซึม นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเกษตรแทรคเตอร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ